สวัสดีค่ะ ทุกคนก็จะมาเล่นเกม Roblox ด่าน Power ผลไม้เป็นด่าน Obby นั่นเองนะคะ เราก็จะมาเล่นกันวันนี้มาเล่นคนเดียวนั่นเอง แต่ว่า เรามีเพื่อนอีกคนนึงค่ะ แต่ว่าเขาไม่ได้อยู่กับเราและไม่ได้เล่นกับเราค่ะ เขาอยู่บ้านอื่นเนาะ เขาชื่ออะไรก็ไม่รู้นะคะ ไม่ใช่อุงอิงนะคะ อุงอิงก็เป็นเพื่อนเราแหละ แต่อีกคนนึงนะคะ เขามาเล่นด้วย เขาหายไปไหนก็ไม่รู้ เราจะมาเล่นกัน สาม สอง หนึ่ง ไป ก็ไปแบบชิวๆเลยนะคะ เราห้ามกดดันตัวเองเด็ดขาดเลย ไม่งั้นน่ะ เราอ่ะจะตกนะคะ คือตอนเล่นอ่ะ เห็นไหม เวลาเราพูดมันจะตกตลอดอะทุกคนคิดดู
ที่อาบน้ำ
หืม
เหนื่อยไม่ต้องมาหา
เดี๋ยวอาบครับผม <laughs> บางครั้งก็พูดแบบอ่อนๆว่าครับนะครับ จริงไม่ได้พูดคำว่าครับหรอกเป็นผู้หญิงอยู่แล้ว บอกค่ะ ชิบ นี่ง่าย ตกอีกแล้ว เดี๋ยวเรา ข้ามไป ตรงสับปะรดเลยแล้วกันค่ะ ไปกันเลย มาแล้ว มาแล้วนะคะ เราก็จะเล่นกันต่อนะ เราจะไม่ค่อยพูดหน่อยนะคะ แล้วก็จะไปแบบชิวๆแล้วกัน เดี๋ยวว่าไปสีชมพูนี้เลยนะคะ ว่าไปเลย มาเร็วนะคะ ใครอยากเล่น Roblox กับเราต้องรอหกโมงไม่ก็แปดโมงนะคะ ถึงเราจะเล่น เป๊ะๆเลย ไม่ก็หนึ่งนาทีสองนาทีสามนาทีนี่แหละ ถ้าใครอยากเล่นกับเรา แต่ว่า ก็คือทุกคนจะไม่รู้ว่าเราเล่นแบบไหนใช่ไหม อืม ทำยังไงดี ก็ เรายังไม่รู้เลยว่าเราจะเล่นแบบไหนยังไงเดี๋ยวทุกคน แค่สีม่วงแล้วนะคะ อ้าว อ้าว มันตกมาเองได้ไงอ่ะ เอ๊ะ แล้วเราวับไปตรง ตอนอยู่สีม่วงเลยแล้วกัน จะได้เลือก มาถึงแล้วสีม่วงเล่นเล่นต่อเลย ตรงนี้เสียวตกมากเลยทุกคน ไม่ไม่เป็นไรแค่นี้เอง เรื่องต่อเลย เล่นตัวล็อกลงกัน ไม่เป็นไรค่ะให้อภัยก็ได้ เดี๋ยว น้องไปอยู่ตรงแตงโม ไปตรงแตงโมแล้วกันไปดูกันต่อเลย